เอาครับมาดูกันครับหลังจากที่ไปเจอกันมาที่ จังหวัด บุรีรัมย์ครับ วันนี้ย้ายมาครับมาเจอกันที่เกาะสมุยครับ
เปลี่ยน
จะเป็นอย่างไรครับ
ใช่ครับเปลี่ยนสถานที่จะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า
คนละภาคกันเลยครับ
แน่นอนครับเราอยู่บนเกาะนะข้ามน้ำข้ามทะเลมันมีเรื่องของการเดินทางมาอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยจากการเดินทางอาจจะมีเรื่องของสภาพอากาศนะครับก็ต้องมาดูว่าร่างกายของนักมวยเนี่ยจะยังคงรักษาความฟิตได้หรือไม่ครับการเหนื่อยจากการเดินทางจะมีการพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าจะมีการควบคุมสติควบคุมสมาธิกันได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันครับเป็นอุปสรรคเหมือนกันนะฮะ
กรรมการครับผู้ว่าเวทีครับเป็นกรรมการสุทนเพชรนินนะครับให้คะแนน3ท่านครับมีกรรมการชัยฤทธิ์บัวเพชรนะครับกรรมการ อวยพรเขียวกุ้งครับแล้วก็กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ มีดีกรีกรรมการยอดเยี่ยมนะครับปีล่าสุดมาเป็นหนึ่งในผู้ที่ให้คะแนนด้วยครับ ย้ำนะครับ รายการของเรานะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีการเปิดเผยคะแนนทุกยกเลยนะครับฉะนั้นแล้วดูไปด้วยให้คะแนนไปด้วยครับอันนี้คือคู่เอกนำรายการของท่านที่รอคอยแล้วครับค่ำคืนนี้ครับ
ครับผม นะฮะเป็นท่านล้างตาด้วยนะครับ เป็นทั้งแชมป์เจอกับแชมป์นะครับ แรมโบ้แชมป์ช่อง7นะครับ ก้องไกลนี่แชมป์รบอีซูซุแล้วก็เป็นแชมป์ไทยไฟมาด้วยนะฮะ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดินทางเข้าสู่คู่ที่4แล้วก็ตามนะครับแต่ถ้านับในสนามจริงๆนี่คือคู่ที่5นะครับพอเราจะมี pre-event อยู่คู่หนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีต่างชาตินั่งดูอยู่นะครับนั่งดูนั่งเชียร์กันอยู่นะครับก็น่าชื่นใจครับที่อยู่ดูกัน จนถึงตอนนี้เลยนะครับขณะนี้ อีกไม่กี่นาทีจะ5 ทุ่มแล้วนะฮะ
ดูไปครับยังมีมวยให้ได้รับชมกันอีกครับ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับที่เอามวยและมวยเอกครับของทีมเมืองกรุงครับมาให้ได้ติดตามรับชมกันถึงจังหวัดท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวอย่างอำเภอเกาะสมุยครับเมื่อสักครู่ต่อยเดี๋ยวมีสะดุ้งนิดนึงครับไกลครับ
ใช่ครับ
วันนี้แรมโบ้เล็กนี่ต้องบอกว่ามามีหมัดเสริมด้วยครับ
ใช่ครับดูแบบหน้าตาท่าทางเหมือนมั่นใจครับวันนี้น่าจะมีการวางแผนมาดีครับ โดนเตะล่างครับ โอ้ยโดนหมัดซ้ายเข้าไปครับสำหรับมุมแดงครับ
ครับแยกมา ค่อยๆเดินเปิดเกมครับเป็นมวยเปิดเกมอยู่แล้วครับส่วนทางด้านแรมโบ้เล็กนี่ก็ประเภทตั้งรับโอ้นี่ครับ
1-2 ครับ
บวกหมัดขวาครับ
แม่ จะว่าไปนะน็อกแล้ว2คู่นะครับ
หมดยกครับพักกันก่อนครับ
Round 2 ยกที่2
ตามกันต่อครับยกที่2ครับโอ้โหแผ่นหลังของทางด้านแลมโบ้มุมนี้นี่อย่างหนาครับ แต่รูปร่างนี่เล็กกว่าครับ เล็กกว่าทางด้านก้องไกลครับก้องไกลจะได้ลอยๆกว่าครับ เอาหมัดครับ
เอาครับแลกกันครับ แหมส่วนสูงก็ไม่ต่างกันมากครับต่างกันประมาณแค่4 เซนนะครับ
เตะขวาครับแลมโบ้เล็กเตะซ้ายขึ้นไปครับทางด้านก้องไกลเปิดเกมเจาะล่างต่อยซ้าย
โอ้ย ตะกี้มาซ้ายครับมีหน้า หังนิดนึงนะฮะ อย่าลืมนะครับว่าเรามีถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์ได้นะครับแต่ระวังเรื่องคอมเมนต์นะเพราะว่าได้ข่าวว่าแอดมินเพจโหดมากนะครับ
เอาละครับก็คอมเมนต์กันสุภาพแล้วกันนะครับส่วนที่ดูหน้าจอทีวีนี่ก็ดูกันไปให้คะแนนกันไปด้วยครับเรามีการเปิดเผยคะแนนทั้ง5ยกเลยครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับทางด้านก้องไกล มวยซ้ายกับมวยขวาครับใครออกอาวุธก่อนคนนั้นนี่ได้เปรียบครับเตะขวาครับชิงเตะก่อน แลมโบ้เล็กเตะซ้ายขึ้นมาครับก้องไกล
ก้องไกลเดินเข้าหานะครับ เอา 1-2 ไปครับ เตะกลับมาครับสับก้องไกล
ก้องไกลนี่ได้รับการพิสูจน์มาหลายต่อหลายไฟต์นะครับเวลาโดนก่อนโดนนับก่อนเนี่ยสามารถกลับมาชนะน็อกคู่ต่อสู้หลายต่อหลายไฟต์ครับฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นนักชกที่ฟื้นตัวเร็วครับ วันนี้ดูครับเจอแลมโบ้เล็กครับแลมโบ้เล็กนี่ต้องบอกว่า
ดีครับ
<laughs> ยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนั้นมาก่อนครับ
ดูครับถ้าแบบนี้คือผู้ชมชอบครับ ดูกันสนุกนะฮะมวยมันมวยสนุกครับแน่นอนครับจัดโดยครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร อดีตโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยม6สมัยของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
วงในยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแยกออกมาก่อนครับ กรรมการสุทนครับแยกออกมาก้องไกลเดินเหมือนเดิมครับ แลมโบเล็กตั้งรับครับเจาะยางครับ เตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายเติมขึ้นมาครับ ขอซ้ายแล้วก็วนออกครับแลมโบเล็ก
ครับพ้นเวลา1 นาทีมาแล้วนะครับ ตอนนี้50 วินิดๆแล้วนะฮะ โอ้มีแลกกันครับ
ต่างฝ่ายต่างโดนครับ แลมโบเล็กก็โดนครับ เอาครับรวบไว้ก่อนครับก้องไกล
จะตีเขาโอ้ยโดนศอกโอ้ยมี
โอ้ยศอกครับ
ตะกี้มีเข่าสุดหนึ่งครับ เอาแล้ว
โอ้
เอาแล้ว
เอาครับก้องไกลโดนครับเมา
มีอาการครับ เอาแล้วครับเห็นโอกาสเข้าแล้วครับเอาแล้ว
โดนก่อนครับเอาครับก้องไกลแต่ดูครับร่างกายฟื้นครับ
แม่ โอ้ย โดนอีก
ฟื้นไหม
เวลาเหลือพอไหม ยืนอยู่หรือเปล่า งัดกันครับไอ้กรรมการต้องแยกครับ
วินาทีทองครับของทางด้านแลมโบ้ครับครับดูเหมือนว่าจะฟื้นแล้วครับนี่ครับก้องไกลครับ สภาพร่างกายครับโดนแล้วก็กลับมาได้ครับเตะซ้ายครับเอาครับ
แม่
เร่งเกมพยายามที่จะเอาคืนครับ แต่ถือว่าเสียจังหวะให้กับทางด้านแลมโบ้ไปพอสมควรครับ
แต่ ใช่ครับ เอาละ
หมดยกครับ พักกันก่อนครับ
หมดยกที่2
เริ่มที่จะเดือดแล้วครับดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ
นี่ครับ เดี๋ยวนะฮะ เรามาดูจังหวะ สุดนะครับ
โดนเหมือนกันครับทางด้านแลมโบ้นี่ครับ
นี่ครับ
ศอกนี้ครับ
อันนี้คือออกอาการแล้วนะเริ่มมีอาการฮะ แล้ว
มาพยายามที่จะไล่ต่อยเอาคืนครับมีจังหวะหวาดเสียวเช่นเดียวกันครับฉะนั้นแล้วเนี่ย มียังโอกาสยังเปิดกว้างให้กับสำหรับทั้งคู่ครับอย่างที่บอกไปครับก้องไกลนี่แกโดนแล้วก็กลับมาเร็วครับฟื้นแล้วตอนนี้เร่งครับต่อยซ้ายครับโดนน้ำกระจายเหมือนกันครับแลมโบ้เล็กเตะซ้ายครับ ก้องไกลรวบแล้วตีเข่าวงในสับศอกเอาครับดันออกไปก่อน
เอานะฮะ ถีบไปครับ สำหรับแรมโบ้เล็กถอยอย่างมั่นใจโดน กันไม่ได้ครับขอดล็อกแขนไว้ครับ พยายามจะตีศอกหรือเปล่าไม่ได้ครับโดนล็อกตีเขาไม่ได้ด้วยครับเอาจะตีศอกไปกันไว้ได้ครับ
นักมวยที่ชื่อแลมโบ้ส่วนใหญ่เป็นมวยบู๊ครับแต่แลมโบ้คนนี้กลายเป็นมวยฝีมือครับตั้งรับครับ ส่วนก้องไกลไม่สนครับขานี้ขาโหดขาบู๊อยู่แล้วต่อยหมัดสับศอกครับเอาครับตอนนี้นี่เน้นครับเพราะว่ายกที่ผ่านมาคะแนนตกเป็นรองครับยกนี้ต้องเร่งเอาคืนครับ
แม่ ใช่ครับโดนไปหนึ่งนับนะครับสำหรับก้องไกลครับ ก้องไกลเดินเตะแลกกันครับ เตะไปครับสำหรับแรมโบ้เล็ก ถอยรอสวนนะฮะ ก้องไกลเตะไป ต่อยไม่ได้แรมโบ้เล็กตีเข่า แลกกันครับเตะเข่าเข้าไปครับ ล็อกแขนไว้ครับโอ้ยโดนนิดนึงครับ จังหวะก่อนที่กรรมการจะแยกนะฮะ
ครับเดินต่อครับทางนั้นก้องไกลครับถีบขวาครับนำร่องนำทางเจอแข้งขวาของแลมโบ้เล็กครับ ติดสปริงติดต้องบอกว่าติดบังติดกันไว้ก่อนครับ บล็อกไว้ครับแม่จะตีเข่าก็ไม่ได้เจอศอกสั้นๆครับตีครับเอาครับก้องไกลตีขวาได้แลมโบ้เล็กขึ้นมากันไว้ก่อนครับแยกก่อนครับกรรมการสุทน
ใช่ครับต้องแยกครับเดินเข้าหาครับ ก้องไกลเดินครับ ต่อยไปโอ๊ยมีโดนครับมีโดนครับ หมัดซ้ายจากก้องไกลเตะมา เอาละ พอข่าวว่าก้องไกลนี่เป็นคนที่ถ้าโดนนับแล้วจะคืนมาได้เรามาดูกันครับว่า นัดนี้เนี่ยจะกลับมาคืนได้ตามสมคำหรือเปล่านะ
แต่ยังนะฮะนี่ยังไม่ได้โดนนับครับตีครับเอาครับทางด้านแลมโบ้เล็กครับรวบมากดมา ก้องไกลเจอ้ครับจังหวะขาลอยครับนี่ครับเดินต่อครับไม่สนครับก้องไกลเดินแล้วดูดีมากๆครับ
โอ
จังหวะขวางแล้วตี ดูระบบป้องกันตัวของแลมโบ้เล็กเจอศอกไปของทางด้านก้องไกลต่อยหมัดครับเอาครับต้องหนีเหมือนกันครับทางด้านแลมโบ้เล็ก
เอาละฮะ ก้องไกลลุยครับ
บวกศอกครับบนออก แลมโบ้เล็กก้องไกลเดินเจอโอ้โหดีเจอเข่าดักไว้ก่อนครับ
เจอเข่าสวนไปครับ ต่อยหลบได้ครับ ศอก กอดไว้ ตีเข้าไปครับ
นี่ครับแม่พออยู่ใกล้เชือกกรรมการสุทนแกก็พยายามที่จะ เด้งเชือกครับให้ทั้งคู่ที่ออกมาไกลเชือกหน่อยครับดักแทงขวากองไก่ตีซ้ายครับดันออกไป พยายามที่จะไม่ปะทะวงในด้วยครับถีบนำทางมาก่อนแล้วก็ถีบอีกทีครับก่อนจากครับ หมดยกครับ กลับมาติดตามกันต่อครับคู่เอกนำรายการครับดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับดูไปด้วยให้คะแนนไปด้วยนะครับจังหวะต่อยซ้ายของด้านก้องไกลครับเราเปิดเผยคะแนนทุกยกครับสับศอกไม่โดนครับเป็นยกที่ก้องไกลเดินแล้วทำได้ดีครับ แต่นั่นแลมโบ้ก็มีจังหวะตอบโต้ครับแต่จังหวะนี้ครับขาลอยปุ๊บ
ขอเชิญพี่เล็กลงจากเวทีครับ
หักเหลี่ยมนิดเดียวครับ ดักแทงสวยครับของทางด้านแลมโบ้เล็กครับ สไตล์มันคนละอย่างกันอยู่แล้วครับคนหนึ่งถอยคนหนึ่งเดินครับ เป็นการ rematch ครับเตะขวาดักไว้ก่อนครับแลมโบ้เล็ก ไก่เดินเดินเร็วครับเตะซ้ายเตะซ้ายอีกทีเตะขวาขึ้นมาครับแลมโบ้เล็ก
แม่เรียกได้ว่าคะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ เตะกลับไปครับ สำหรับทางฝ่ายก้องไกลนะครับ เตะหลบได้ครับ
เอาครับรวบครับวงในครับตีครับ ตีขวาไปครับ กองไก่ตีมาครับสถานการณ์มันบีบให้ต้องสู้ในครับก็เลยต้องมีจังหวะตีเข่ากันครับเดินต่อเตะขวาสกัดไว้ก่อนครับแลมโบ้เล็กเกี่ยวล่างชักจะไม่ได้ครับหยุดการเดินของกองไก่ไม่ได้ครับตี
ใช่ครับ
ขวางดันออกมาตีซ้ายครับ
พยายามตีเข่านะฮะตีเข่าไปครับ
เอาครับ เอาครับล็อกต่างคนต่างล็อกต่างคนต่างตีครับแลกเข่ากันเตะ
เตะกลับไปครับ แหมสนุกครับ
ขวาครับออกไปครับเตะซ้ายสูงขึ้นมาโอ้แลกกันไม่หยุดครับวงในตีซ้ายครับ สับศอกดันออกไปก่อนครับ
ดันศอกกลับไป มาครับเตะไปครับ สำหรับทางฝ่ายแรมโบ้เลยครับยังเตะอยู่ ห้ามไว้ครับต้องห้ามไว้ครับเท้าติดเชือกครับ ก้องไกลเดินหน้าไม่หยุดครับแรมโบ้เล็กรอสวนครับ
แต่พอจังหวะ2นี่เห็นชัดครับว่าดึงจังหวะแล้วทำได้ดีครับแลมโบ้เล็กครับแต่ดูก็เหมือนว่าอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนแรงไปเหมือนกันครับเจอบี้หนักๆครับ
ใช่ครับ
สับศอกยังโดนก้องไกลตีครับเน้นวงในครับ บี้เข้าไปครับจะดิ้นออกไหมครับดันออกมาก่อนครับแต่ได้แลมโบ้เล็กครับไม่ปะทะด้วยครับวงใน
ดักศอกไปครับสำหรับทางก้องไกลเตะขึ้นกลับไปมัด1-2ครับ ตีเข่าครับ ก้องไกล แรมโบ้ตีเข่าเหมือนกัน หนึ่งกรรมการต้องแยกครับ
ครับแยกครับแยกครับ ยังไงครับดูเหนื่อยๆไปครับเตะขวาเตะขวาครับเอาครับยืนให้เตะเฉยๆครับตอนนี้ก้องไกลแกไปยืนรับครับแต่มาครับต่อยหมัดตีเข่า
มาครับ
ขวางแล้วสับศอก
45 วิสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับยกที่4ครับ
โอ้กลายเป็นคู่ที่สนุกสมการรอคอยแหละครับ ดูกันครับว่ายกนี้จะเป็นยังไงเดินเข้ามาเตะขวาสกัดไว้ไม่สนครับดักแทงเข่าถึงตัว
ล็อกไว้ครับ
กองไกลถึงตัวแล้วแม่ก็ยังตีไม่ได้ครับ
ใช่ครับ โดนทางด้านแรมโบ้เล็กนะครับกันไว้ฮะเตะกลับไปครับ เอ้าโดนเตะขาล้มแล้วนะครับ
โดนเตะรวบครับแต่ก็ยังชูกำปั้นครับเตะขวาไปก่อนครับ ซ้ายไปครับก้องไกลเดินครับก็เดินแล้วทำได้ดีจริงครับ เสียบแล้วคาไว้ขวางแล้วตีคืน
อ้าวโดนกระจับครับ
ก็มีฟ้องนิดนึงครับกรรมการบอกให้สูงๆหน่อยครับบนกันหน่อยครับ หมดยกครับ ผู้เอกนำรายการ ครับดูจังหวะภาพช้าครับ
Put your hand together and make some noise for our fighter.
ตี เข่าวงใน ครับ จังหวะสับศอกต้นๆยังทำได้ดีครับแต่พอจังหวะที่แลมโบ้เล็กแกดึงได้เนี่ยจังหวะ2ก็เตะคืนได้หลายจังหวะเช่นเดียวกันครับ นี่ครับเป็นจังหวะเตะเกี่ยวล่างแล้วล้มลงไปของแลมโบ้เล็กครับลุ้นกันยกนี้แหละครับ จะเป็นอย่างไรครับโดนเตะซ้ายครับของทางด้านแลมโบ้เล็กครับ
แหม่คะแนนมีให้หวาดเสียวนะ
ไม่ ลุ้นกันครับยกนี้ครับก้องไกลออกมาเตะได้ก็เอาเจอแข้งขวาของแลมโบ้เล็กครับ
อุ้ย
ยกนี้ก็ยังมีคะแนนนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมนะยกนี้ยังมีคะแนนนะครับ
โดนศอกครับทางด้านก้องไกลครับน้ำกระจายเลยเตะขวาครับแลมโบ้
ลบได้ครับสำหรับฝั่งแรมโบ้นะฮะ ล็อกไว้ครับกองไกลพยายามตีเข่านะกรรมการแยกครับ
เอาละครับดูกันครับลุ้นกันครับเกี่ยวแล้วก็เตะขวาตัดล่างคืนรวบมาวงในตีครับ ตีเสียบคืนไปครับแลมโบ้เอาครับ
อย่าลืมนะนี่ต้องสู้กันต่อนะครับเพราะว่าเราโชว์คะแนนตั้ง5ยกนะฮะนับคะแนนตั้ง5ยกนะครับ
ยัง
ยังหยุดไม่ได้ครับ
ก็ต้องวัดกันแล้วครับว่าถอยแล้วทำได้ไหมครับแล้วเดินแล้วมีอาวุธหรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับตีซ้ายครับ
ใช่ครับ
โอ้คะแนนยกที่ออกมานี่ต้องบอกว่าทำให้คู่นี้สถานการณ์มันบีบเหลือเกินครับ มันอกมั่นใจครับแลมโบ้
อ้าว
ส่วนด้านก้องไกลก็ยังไงครับไม่เข้าแล้วเหมือนกันครับ
1คะแนนที่เสียวไส้นะฮะ กับเวลาเหลือแค่1นาที40กว่าวินาทีนะครับ
นี่ครับ โอ้ต้องบอกว่าลุ้นทั้งคู่ครับทั้งสองมุมครับ ขยับ เตะขวาครับแต่หน้าแลมโบ้ครับผายมือครับว่ายังไม่มีอาการอะไรเก็บอาการได้ดีอยู่ครับก้องไกลเตะขวาอีกที ขยับยังไงครับ เดินเข้ามาครับก้องไกลครับเดิน ถีไปก่อนเตะซ้ายเกี่ยวแล้วซ้ายได้อีกทีครับทางด้านก้องไกลครับ
ยังฮะยังเหลือเวลาอยู่นะครับยังเหลือเวลาอยู่1นาที10วินาทีนะครับ แม่ ดูท่าทางเหมือนพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งมั่นใจในคะแนนนะครับ
จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่คิดผิดครับ คะแนนกรรมการทั้ง3ท่านนะครับมีจากกรรมการชัยฤทธิ์บัวเพชรครับเตะขวาครับ มีกรรมการอวยพรเขียวกุ้งนะครับแล้วก็กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับอ้าวครับเตะแล้วก็ถีบไปก่อนครับติดสปริงครับ
ตอนนี้ในคอมเมนต์นะฮะในคอมเมนต์ทั้งเฟซทั้ง YouTube ตอนนี้เสียงแตกนะครับ ต่างคนต่างก็เชียร์ฝั่งที่ตัวเองชอบฝั่งที่ตัวเองเชียร์นะฮะว่า ชนะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่ายังไงเอาตีเขาไปครับโอ้มีเสียหลังนิดนึงครับ
ฟ้องมาโดนปัดขาครับแต่กรรมการเฉยครับ ก้องไกลขยับเข้ามาขู่เฉยๆครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ
น้อยกว่า30วิครับตอนนี้เวลา
ไกลเข้ามาทุกขณะครับดูกันครับบีบหัวใจครับ กรรมการก็พยายามเร่งครับไม่อยากให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ห่างหรือว่าเต้นกันครับ คะแนนเนี่ยต้องบอกว่า4ยกเนี่ยมีเสมอกัน2เสียงนะครับแล้วก็มีทางด้านแลมโบ้เล็กเนี่ยเป็นรอง1คะแนนครับ38-39ครับเอาครับหมดยกสุดท้ายครับ
End of final round หมดยกสุดท้าย
ก้มขอโทษขอโพยกันครับรุ่นพี่รุ่นน้องครับ ครับสารวัตรแกะครับขึ้นมารับ ทางด้านก้องไกลครับส่วนพี่สิตวันครับก็ขึ้นมารับทางด้านแลมโบ้เล็กเช่นเดียวกันครับ ภาพช้าครับจังหวะเตะซ้ายครับ ของทางด้านก้องไกลครับสับศอกครับโอ้โหดีครับ น้ำกระจายครับแต่ ต้องบอกว่าแกไม่มีอาการอะไรเลยครับก้องไกลครับเตะซ้ายครับเบิ้ลครับมันอกมั่นใจชูกำปั้นครับเตะขวาครับ ขวาอีกทีครับของแลมโบ้เล็กครับ กอดล็อกเอาไว้ครับเดี๋ยวเราจะมีการชูมือยืนยันครับดูครับลุ้นกันครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
Ladies and gentlemen, after finish the fight number 4, we have the winner by score point. The winner is Red Corner, Rambolek Shaw Ojolabun. Just 149-48, just 249-48, and just 3-48-49.
เป็นนั้นแลมโบ้เล็กนะครับฉอจรบุญครับเป็นฝ่ายชนะไปไม่เอกฉันท์นะครับ2-1 เสียงนะครับมี 49-48 2 เสียงครับแล้วก็ 48-49 1 เสียงครับจากกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับให้ทางด้านก้องไกลชนะครับส่วนกรรมการชัยฤทธิ์กับการอวยพรเนี่ยให้ทางด้าน แลมโบ้เล็กชนะไปครับ
Ladies and gentlemen, we have one more fight.
แก้มือได้สำเร็จครับ 49 2-1 เสียงครับ
We have one more fight.